สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับครัวลุงบอลทางช่องลุงบอล Channel ครับ ง่ายไวอร่อยเหมือนเดิมครับ วันนี้ ได้ถั่วงอกมาครับผมขาวๆอวบๆแบบนี้ เดี๋ยวจะมาผัดถั่วงอกหมูกรอบให้เพื่อนๆชมกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างครับผม มาดูกันเลย ก็จะมีถั่วงอกนะครับ เราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ขาวๆแบบนี้เลย ลุงบอลมีเทคนิคการล้างถั่วงอกนะครับ ให้เราเอาน้ำไปละลายกับสารส้ม เอาสารส้มแกว่งนิดนึงแล้วเอาถั่วงอกลงไปเลย จะขาวจั๊วะเลยแล้วก็กรอบนะครับ แล้วก็ ต้นหอมครับ ต้นหอมหั่นเป็นท่อนยาวๆนะครับ ประมาณสองนิ้วเลยนะครับ เพื่อความสวยงามและความหอมนะครับ ต้นหอม ครับ แล้วก็จะมีหมูกรอบ หมูกรอบของเรานะครับ นี่เลย หั่นไว้เป็นชิ้นๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมี พริกกระเทียมโขกหรือปั่นก็ได้ครับ นะครับ แล้วก็จะมีเครื่องปรุงต่างๆ เดี๋ยวดูไปตามลุงบอลเลยแล้วกันว่าผัดยังไงง่ายไวอร่อยอีกเหมือนเดิมนะครับ ติดเตาตั้งกระทะครับผม เพื่อนๆใช้ไฟกลางนะครับ ไม่ต้องแรงมากนะครับ แล้วเราก็ใส่น้ำมันพืชลงไป น้ำมันที่เราทอดหมูกรอบนั่นแหละครับ เหลือๆเราก็ใส่ลงไปได้เลย ไม่ต้องเยอะมาก เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอน้ำมันเราเริ่มร้อนแล้ว เราใส่พริกกับกระเทียมที่เราปั่นลงไปเลยนะครับ เป็นพริกจินดานะครับ กับกระเทียมไทยนะครับ ปั่นแล้วก็ผัดให้หอมเลยเพื่อนๆ ง่ายๆครับผม เมนูนี้ผัดถั่วงอกหมูกรอบ หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยกินนะครับ มันก็จะมีรสชาติเผ็ดนิดนึงนะครับ จะไม่เหมือนผัดถั่วงอกธรรมดา ง่ายมากครับ พอพริกกับกระเทียมเราหอมแล้วเราใส่ถั่วงอกลงไปเลย ใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะครับ เมนูนี้จะไวหน่อยนะครับ ขาดไม่ได้นะครับ เพื่อนๆผัดถั่วงอกเราต้องใส่น้ำปลานะครับ ฉีดให้โดนขอบกระทะแบบนี้เลย ผัดถั่วงอกต้องใส่น้ำปลานะครับ จะหอมมาก แล้วก็ซอสปรุงรสครับผม ไปกันไวๆเลยครับ คลิปนี้นะครับ เพื่อนๆดูตามให้ทันนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วดำนะครับ นิดเดียวครับ แต่งสีแต่งกลิ่นนิดเดียวครับผม ตัดน้ำตาลนะครับเพื่อนๆ รสดีหรือผงปรุงรสของเรานะครับ เพิ่มความนัวอีกเช่นเคยครับผม ผงชูรสครับ ใส่ลงไปเลย ใส่ไวๆอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวถั่วงอกเราจะเละ ตามด้วยน้ำมันหอยครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆ ใส่หมูกรอบที่เราหั่นไว้เลยนะครับ ใส่ลงไปอย่างนี้เลย ตามลุงบอลเลยนะครับ ตามด้วยต้นหอมหั่นท่อนของเรานะครับ ใส่ลงไปเลย หลังจากนี้เราก็ผัดผัดผัดครับผม ผัดให้ถั่วงอกสุกเลยนะครับ เติมน้ำสต๊อกนิดหน่อย ใครไม่มีน้ำสต๊อกก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับ นิดเดียวนิดเดียว ขั้นตอนท้ายนี่เร่งไฟหน่อยนะครับ เร่งไฟหน่อย ง่ายครับเพื่อนๆ อร่อยด้วยนะครับ หลายๆคนไม่เคยกินลองทำกินดูนะครับ ถ้าทำหมูกรอบไว้ ถ้าใครทำหมูกรอบนะครับ ก็ขยักไว้นิดนึง แค่นี้แหละครับ ปิดไฟเลยครับ เดี๋ยวไปจัดจานกันครับผม ดูหน้าตาสิครับ น่ากินไหมครับ โอ้โห ช่างน่ากินจริงๆครับผม เดี๋ยวไปจัดจานกินกับข้าวสวยร้อนๆกันเลยครับ จัดจานกันเลยครับผม น่ากินไหมล่ะครับ ผัดถั่วงอกหมูกรอบลุงบอลนะครับ หลายๆคนเชื่อว่าต้องมีคนไม่เคยกินนะครับ มีรสเผ็ดอ่อนๆ มีรสหวานนิดๆ มีรสเค็มนะครับ เป็นไงครับ น่าทานไหมครับ ข้าวสวยร้อนๆ น้ำปลาลอยหน่อยนะครับ โคตรอร่อยเลย เสร็จเรียบร้อยครับ เป็นยังไงครับ ผัดถั่วงอกหมูกรอบง่ายๆ ไวและอร่อย ลุงบอลทางช่องลุงบอล Channel นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามมากันเยอะแยะเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆพี่น้องนะครับ ทุกท่านติดตามช่องลุงบอล Channel นะครับ ลุงบอลจะได้มาทำอาหารไทยง่ายๆ และไวและอร่อยให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ วันนี้ขอตัวก่อนนะครับ ไปกินข้าวกันก่อนนะครับ ผัดถั่วงอกหมูกรอบ กับข้าวสวยร้อนๆน้ำปลาลอยหน่อยนะครับ อร่อยมาก วันนี้สวัสดีครับ ยั่วครับ ยั่ว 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 น่ากินไหมครับ